ตอนนี้ ROM สอง นะครับ ได้มีการปล่อย teaser อาชีพเริ่มต้นทั้ง หก อาชีพมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาดูไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจและเป็นที่น่าจับตามองบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ต้องบอกก่อนนะว่าผมก็ยังไม่ได้ดูคลิปนี้มาก่อนเลยนะครับผมนะ ก็รอมาอัดคลิปเนี่ยแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผม เปิดมาครับ เป็นปิโกปิโก้วิ่งอยู่นะครับ มีกล่องด้วยนะครับ ด้านซ้ายนะฮะ เหมือนกับ ROM Classic เหมือนกับพวกเกนชินนะ ไปต่อครับ เป็นการเปิดตัว Knight Class ครับ นี่คือ Knight ครับ โอ้โห ภาพสวยมากครับทุกคน วิ่งในน้ำได้ครับ Cavalry Combat ครับ นี่ ตีไฮด้าโชว์ หมุนโชว์ กระโดด โอ้โห กระโดดได้ด้วยนะครับ ภาคนี้ ขี่นกกระโดดได้เลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันมีเรื่องของการเก็บเลเวลอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วก็พวก skill นะครับ ก็จะมีพวกพ่นฟงพ่นไฟเนี่ยเป็นไอคอน skill เดียวกับ ROM Classic เลยนะครับ ข้างบนก็เป็น ยู ไอ นะ หน้า หน้าจอก็ไม่ได้รกมากนะครับผม อ่ะ ยาเยอะอะไรมีนะครับ นี่พ่นไฟ ปีโกปีโก้ Dragon Beast นะครับเออ ไม่ต้องขี่มังกรแล้วครับพ่นไฟ อันนี้เอ็นดูหรือเปล่าฮะ เมื่อกี้น่าจะใช่นะครับ แล้วยังไงฮะพ่น โอ้โห เฮ้ย โอ้โห นี่มันพ่นแบบตึงๆ โคตรเวอร์ครับ เดินพ่นไปเลยครับ โอเค อันนี้คือ Knight นะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวขอย้อนดูอีกนิดนึงนะฮะ มีอะไร นี่มีดูดเข้ามาใช่ไหมอ่า แล้วก็พ่นยาวนะครับ อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็นี่ครับ Endure นะฮะ อ่า มี skill Endure ด้วยอยู่ขวาล่าง มี Provoke ด้วยนะครับ เนี่ยดูดเข้ามาแล้วพ่น เออ เดือดอยู่นะ น่าจะฟาร์มมอนอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมันครับ อ่า อันนี้คืออะไรครับ Merchant นะครับ แม่ค้า พ่อค้า แม่ค้า เออ แม่ค้าน่ารักอยู่นะ เออ แม่ค้ามีอะไรบ้างนะครับ อุ๊ย ผมแอบเห็นขวาล่างนะครับ มี cart เทอร์นาโดด้วยนะครับผม อ่า แล้วก็มีพวก skill รถเข็น มี cart cannon นะครับ อืม the most fun cart นี่ อันนี้คือแบบว่าให้อาชีพอื่นเนี่ย มาขี่รถเข็นได้นะครับ นี่ให้แบบฮันขี่นะครับ นั่งได้ด้วย เออ เจ๋งดีนะนี่ <laughs> แล้วก็ฮันก็ยิงบนรถอ่ะ เออ อันนี้คือแบบพ่อค้าน่าเล่นจัดเลยครับ อืม มีนกโฉบหนึ่งยิง โชว์ gameplay เซนนีเด้งเข้าตัวด้วยอะ คือง่ายๆเลย อาชีพเนี้ยไม่ต้องทำอะไรครับ คุณแค่ลากรถเข็นแบกเพื่อนนะครับผม แล้วก็ตีตีตีไปเรื่อยๆครับผม อ่า แล้วก็เดินวนไปเนี่ย อ่า ให้เพื่อนตี แล้วก็เอารถเข็นฟาด <laughs> ทั้งๆที่เพื่อนยืนอยู่บนรถนะครับ โอ้โห หมุนรอบตัว โอ้ย เจ๋งมากทุกคน คือมัน คือตัวเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เนี่ยมันคือแบบว่าให้เพื่อนขี่แล้วเราก็แบบรถเข็นหมุนรอบตัวแล้วก็รอทุบ เนี่ย cast attack ไป เนี่ยหมุนรอบตัวแล้วเราก็เดินชิวๆหมุนไปเรื่อยๆ เออ ค่อนข้างน่าสนใจครับ Angering มาครับ บอสใหญ่ครับ โอเค นี่อันนี้คือให้ wizard หรือ priest ไม่รู้ขี่นะครับ Highly Mobility Mech นะฮะ อันนี้คือหุ่นยนต์นะครับ มีหุ่นยนต์เลยนะครับ ก็เป็น skill ของคลาสสามเชเคเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห กาง barrier ครับ แล้วมันเร็วด้วยครับทุกคน กาง barrier แล้วยิงไฟรัวๆครับ โอ้โห ยิ่งกว่า Knight อีกนะ ผมว่าอันเนี้ย โอ้โห ระเบิด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันเมื่อกี้เนี่ย มันเหมือนกับ arm cannon นะฮะ ดูฮะ ปั๊ม โอ้โห พ่อค้านี่ของจริงครับทุกคน ดูดิ คือผมว่า mobility มันเยอะครับ มันต่างกับของ อาร์ เอ็ม Classic นะ คือมันดูเดินเร็วด้วย แล้วยิงตลอดตอนเดินได้ด้วย แล้วโยนระเบิดได้ด้วยครับ ดูดิ พ่อค้าน่าเล่นจัดนะฮะ เออ เนี่ยดูดิ เดินไปตีไปยิงระเบิดยิง missile ออกจากหลังรัวๆ โอ้ พ่อค้านี่เดือดนะครับ ดูจาก gameplay นี่ค่อนข้างที่จะเดือดเลยนะฮะ นี่ ตัวละครน่ารักด้วยนะครับ มาครับ อาชีพของเราครับ priest นะฮะ เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค buff ต่างๆมีนะฮะ ฮิวตลอดเวลานะครับ มีอะไรอีก buff ใช่ไหมนี่ AGI ครับ AGI up buff ค่อนข้างเยอะ อันนี้แม็กไอไม่ใช่แม็กนัท Sanctuary ครับ Sanctuary skill อะไรเนี่ย ต้นไม้เหรอ เหมือนจะเป็นต้นไม้นะครับ priest ก็ดูพริ้วนะครับ แล้วก็มีเหมือนลูกแก้วเขียวๆ น่าจะฮิวตลอดเวลานะครับ อืม แต่ดูยังไม่ค่อยดูยังดูดูออกยากนะครับ เพราะว่ามันแบบเหมือนมีแค่ skill buff skill heal นะฮะ อ่ะต่อไป Mage class นะครับ wizard ต้องอลังการครับ คลาสนี้ โอเค โอ้โหหลอดครับ น่าจะเป็นหลอดครับ skill นี้ Lightning Bolt ครับ ทีละเป้า โอเค นี่ โอ้โห อันนี้คือ skill อะไรอะไม่แน่ใจนะครับ เป็นเหมือน เอ่อ orb ขึ้นมาแล้วก็ช็อตรัวๆ แล้วก็มี skill น้ำแข็งตรงนี้ด้วยครับ โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้นี่คือ gravity หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ดูท่านี้ครับ ระเบิดรอบตัว <laughs> ท่านี้คือแบบว่าอลังการโคตรๆครับ นี่มันจอมเวทของแท้ครับ อ่า อันนี้น่าจะ feel แบบ Lord Chain Lightning อะไรพวกนี้ฮะ แล้วนี่คือขึ้นอยู่บน อ่ารถเข็นพ่อค้าแล้วก็ยิงเรื่อยๆนะฮะ โอเค ยังไม่เห็นพวก Meteor นะ เออ อ่ะ ต่อไปเป็นคลาส Assassin นะครับ Assassin ก็สายตีเร็ว โอ้โห สายซอย สายซอยครับ ตีรัว Sonic Bow นี่ไง นี่ Sonic Bow ครับ ตีรัวๆ ตีเป็นหมู่ เมื่อกี้แอบเห็นนิดนึงคือเลขคลิครับทุกคน อ่า เราเห็นเลขเลขคลิจาก จากคลิปตรงนี้นี่เป็น อ่า มันมีเลขคลิสองแบบครับ มันมีแบบเป็นเลขเหลืองแล้วก็มีแบบเป็นเลขแบบแบบเนี้ย เออ เลขขาวแต่แบบไอตัวไอตัวที่มันเป็นรอบๆเนี่ยมันสีมันต่างออกไปนะฮะ เออ เนี่ยตีหมู่ด้วยครับ ฟันมัน อันนี้ใน พี วี พี อ่า เหมือนเราจะได้เห็นฉาก พี วี พี นะครับ เป็นใช่ไหม น่าจะเหมือนฉาก พี วี พี นะ เพราะว่าสังเกตจาก map ขวาบนมันก็จะเป็นแบบเหมือน arena นะฮะ อ่า เนี่ยเราก็เหมือน พี วี พี กันอยู่นะครับ เนี่ยเข้าไปล้วงพีทโดดเข้าไปฟัน Phantom Menace สับรัวๆเชี่ยแอดก็ ผมว่าคนน่าจะเล่นแอดเยอะดูดิ ล้วงจนพระแตกอะ่ะ เออ แอดก็น่าจะสนุกนะครับ ถ้าคนเล่น พี วี พี นะ อ่ะ แล้วมาอาชีพลูกรักที่สุดของค่ายนี้นะครับ Hunter ครับ มีหมาครับ ออกไปกัดค่อนข้างไกลมากครับ ดูดิ สั่งหมาออกไปกัดแล้วยิงรัวๆ เฮ้ย ดูดีอยู่นะ ดูดีอยู่นะสำหรับ Hunter นะฮะ ยิง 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 ยิงรัว แล้วดูมอนครับ สังเกตมอน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ยิงข้ามฟากเหรอ เหมือนยิงข้ามฟากได้นะครับทุกคน เนี่ย เห็นไหมเหมือนยิงข้ามฟากไปเลยนะครับ อ่า snipe ก็ดูดีนะครับ อืม ได้ยิงระยะไกลด้วย แล้วก็มันดูยิงรัวแล้วนกโฉบดูนกดิ เฮ้ย สังเกตนกไหมทุกคน คือนกอ่ะมันไม่กลับมาที่ตัวเลยนะ ดูนกที่เป็นเขียวๆนะครับ เนี่ยมันโฉบไปโฉบมาดูนะ ยิงโฉบปุ๊บ อ่ะยังยังยังช็อตนี้ช็อตนี้โฉบไปโฉบมาโฉบไปโฉบมาเห็นปะเนี่ยมันโฉบแบบเป็นตัว U เลย นี่คือ พี วี พี ครับ trap สาย trap นะครับ มี trap ขึ้นมากำลังโดน Knight อยู่นะครับกำลังโดน Knight สับอยู่ แต่ว่า trap force แล้วยิง trap force แล้วยิง เฮ้ยใช้ได้นะ ระเบิด trap เออ เอาว่ะ ขอดูใหม่นะครับช็อต พี วี พี ขอดูช็อต พี วี พี ใหม่นะฮะ เอาเรื่องอยู่นะ นี่คือก้มวาง trap ปุ๊บ trap ขึ้นมาทีเดียวประมาณ ห้าหก อันเลยนะครับ Knight เข้ามาล้วงนะครับ ยิง Knight อยู่นะครับ ติด trap force นะครับ อ่า แล้วยิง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 ปล่อยระเบิด trap นะเข้าไประเบิด trap ปึ้มนะฮะ อะไรประมาณนี้ แต่ว่า damage ดูไม่แรงนะ เออ นะฮะ อ่ะ แล้วก็มีทั้งหมา มีทั้งนกนะครับผม อ่า โอเค อันนี้คือ เป็น interface ในเกมที่ตอนนี้เขาได้มีการปล่อยออกมานะทุกคนคิดว่าอย่างไรบ้างนะครับ ปาร์ตี้เนี่ย จากที่ดูด้านซ้ายน่าจะได้ หก คนเหมือนกับ rom Classic หรือ rom eternal love เลยนะครับอ่าส่วนด้านบนก็มีพวก map นะครับ มีพวกเมนูเนาะตรง อี เอส ซี ตัว I เนี่ยก็คือน่าจะเป็นตัวละครเรานะครับ ตัว B ก็กระเป๋าตัว O อาจจะเป็นปาร์ตี้นะครับ ตัว V ตัว Y เนี่ยน่าจะเป็น เหมือนกับสมุดหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ด้านล่างก็เป็นแถบนะ ส่วนตัวมองว่าเอ้ย interface มันก็ดูไม่ไม่ไม่รกจอดีนะครับ อ่า ส่วน skill เนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะมีแค่นี้หรอ สี่ skill หรือว่าสลับได้นะครับ กี่ skill เพราะว่าจุดเด่นของ ro เนี่ยมันก็ต้องใช้ skill หลากหลายนะ เพื่อที่จะเล่นใน content ต่างๆนะครับ เออ ก็ไม่รู้ว่าภาค rom สอง เนี่ยเขาจะทำ skill ยังไง เอ้ย อันนี้ <laughs> อันนี้ peak มากครับทุกคน คือ เหมือนเขาจะขายพ่อค้าเป็นพิเศษนะครับ คลิปนี้ดูดิ คือมันสามารถเอารถเข็นมาต่อต่อต่อกันได้นะครับ เออ เวอร์จัดนะครับ ดูดิ คือมันเอารถเข็นมาต่อต่อต่อกัน แล้วก็แบบหมุนไปพร้อมกันได้นะครับผม แปลกมากๆ อืม อ่ะ โอเค นี่ก็เป็นคลิปนะครับ เปิดตัวทั้ง หก คลาสนะครับ รูปแบบการเล่นต่างๆนะครับ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาละกันนะ ส่วนตัวผมก็ เฮ้ย มันน่าเล่นอยู่นะ เออ มันน่าเล่นอยู่ แต่ทีเนี้ยมันต้องไปดูพวกระบบ detail ข้างในอีกทีนึงว่า เฮ้ย การเล่นมันจะเป็นยังไง ฟาร์มจำกัดไหม อ่า หรือว่าแบบมี stamina หรือล่าบอสเป็นยังไง จะเป็นบอส feel แบบล่ากันมันๆ คนเยอะ จะ lag มากน้อยขนาดไหนอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการเปิดตัว หก อาชีพนะครับ ที่ทาง rom สอง เนี่ยเขาได้ปล่อยออกมาครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้กันนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ